สวัสดีนะครับวันนี้ปริญญาพานิชนนทบุรีนะครับวันนี้มารีวิวเป็นเตากล่องนะครับหน้ากระจกหัวเดียวนะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่เคยถ่ายเป็นแบบ2หัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ Lucky Flame AI 101 นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนรุ่นพี่ที่เคยถ่ายไปนะครับอันนั้นจะเป็น AI 102 นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็วัสดุเหมือนกันนะครับหน้ากระจกนะครับกระจกก็เป็นกระจกนิรภัยนะครับ8มิลนะครับประกันกระจกตลอดอายุการใช้งานนะครับในกรณีแตกจากความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีลูกเล่นก็คือเพิ่มเติมนะครับความน่ารักก็คือจะเป็นเรื่องของสีนะครับที่เห็นในกล้องนะครับก็จะมีเป็นสีเหลือง นะครับแล้วก็สีบานเย็นนะครับชมพู แล้วก็สีส้มนะครับสีส้ม สีม่วงนะครับแล้วก็สีฟ้านะครับ ในรุ่นของ2หัวเตาก็จะมี5สีเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับให้ดูว่า เป็นเตากล่องนะครับไซส์กระทัดรัดนะครับ ตัวด้านบนขอบนะครับก็ยังเป็นสแตนเลสอยู่นะครับขอบด้านบนเป็นสแตนเลสนะครับ ในบริเวณนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับแล้วมีขอบยางนะครับเอาไว้ support รองรับในเรื่องของน้ำหนักนะครับแล้วก็ตัวขานะครับตัวขาตัวนี้ก็ยังเป็น เหล็กแบบแข็งนะครับเป็นเหล็กแบบแข็งเพื่อที่จะรับน้ำหนักนะครับได้เยอะนะครับ ตัวนี้นะครับก็ Lucky Flame ก็ยังรับประกันระบบจุด5ปีเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว หัวเตา หัวเดี่ยวและหัวคู่นะครับก็มีความสามารถในการให้ความร้อนเท่าๆกันนะครับจะต่างกันตรงที่อันนี้จะเป็นหัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมลองเปิด เป็นตัว สีเหลืองนะครับเดี๋ยวจะเปิดสีเหลืองให้ดูนะครับ ในขออนุญาตซูมนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นไฟ นะครับไฟประมาณนี้นะครับลักษณะไฟเนี่ย ไฟจะสวยเพราะว่าไฟจะเป็นลักษณะเป็นไฟเป็นเกลียวนะครับเป็นแบบไฟแบบวนนะครับไฟจะวนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไฟให้แรงนะครับ เดี๋ยวลองอุ่นนิดนึงนะครับอุ่นก็อุ่นปกตินะครับหมุนลงนะครับ หมุนลงนะครับได้หลายระดับนะครับตัวนี้ได้หลักๆก็ประมาณ3ระดับอันนี้อุ่นตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมขอขยับให้ดูเป็นไฟแบบใกล้ๆนะครับ หัวก็เป็น หัวทองเหลืองเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะครับ ผมซูมนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวลองเร่ง เป็นไฟแรงนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้ เปลวไฟสวยนะครับหัวเป็นลักษณะผ่าด้านข้างนะครับ ให้ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าใกล้ๆนะครับตัวนี้นะครับ มีมอกนะครับ เหลืองนะครับ แล้วก็บานเย็นนะครับ แล้วก็เป็นส้มนะครับแล้วก็ม่วงนะครับ แล้วก็เป็นสีฟ้านะครับเดี๋ยวผมขอให้ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณแบบนี้ นะครับ ไซส์ก็ไซส์ปกติของเตากล่องหัวเดียวทั่วไปนะครับ วัสดุกระจกนะครับ ทำความสะอาดง่ายนะครับอัดลายสีดำนะครับ ทนนะครับไม่เปื้อนแน่นอน โอเค เดี๋ยว วันนี้นะครับตัวนี้ก็ยังเป็นรุ่นที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่ปริญญาพานิชนนทบุรีนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทิ้งเบอร์ไว้นะครับ ในเพจนะครับแล้วก็ สอบถามราคาพิเศษเข้ามาได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ปิดเลยครับ